ดึงดึงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล วันกลับมาอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนทำเพลงเพิ่มเติม วันนี้จะมาสอนทำเพลงเพิ่มเติมนะฮะท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ก็รอรอคนดูเข้ามาก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็รอคนดูเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำเพลงเพิ่มเติม นะก็จะมีน้องคนนึงนะ จะมีน้องคนนึงอ่าคอมเมนต์มาว่า เรางงเรื่องเพลงสอนหน่อยโอเควันนี้ก็จะมา วันไหนก็ไหนก็ว่างแล้ว วันนี้ก็ stream ซะเลย วันนี้ก็จะ สอนเพลงเพิ่มเติมสอนทำเพลงเพิ่มเติม นะ ว่าสำหรับคนที่ทำเพลงไม่เป็นเนาะ หรือเราสอนแล้วรอบนี้เราสอนแล้วแบบเออพี่ฮะยังแต่ว่าจะตอนนี้ยังไม่เข้าใจเลยพี่แต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งลิงก์เออเดี๋ยวจะ บอกช่องทางทำเพลงอีกช่องหนึ่งนะเป็นเพื่อนของเกียวเฟมกัน นะฮะวันนี้ก็จะมาสอนทำเพลงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ไปกันเลยวันนี้ก็จะมา ซึ่งตอนนี้ เรื่องเพลงเหรอเรื่องเพลงสสอนทำง่ายๆทำยังไง มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งอะไรแหละนะทุกคน ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วอ่ะเฮ้ย no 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 ปิดอันนี้เปิดโอเค มาแล้ว <laughs> มาแล้วใช่มาแล้ว ซึ่ง ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนทำเพลงนะมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าเรื่องงงกับเรื่องเพลงวันนี้ก็จะมาสอนกันเลยนะฮะ ซึ่งเรื่องเพลงก็ทำง่ายๆนะ ให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มา คนแรกเลยใช่คนแรกคนแรกแล้วก็มันจะเด้งขึ้นหน้านี้ทำไมก็ไม่รู้ มันจะเด้งอยู่ในเนี่ย มันจะเด้งหน้านี้เดี๋ยว ตั้งค่ายังไงไม่ให้มันเด้งสักครู่ ตั้งค่ายังไงไม่ให้มันเด้ง สักครู่แป๊บหนึ่งนะตั้งยังไงไม่ให้มันเด้ง เดี๋ยวนะกดลงไป โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเพลงก่อนนอน ถ้าจะทำเพลงใช่ไหมทุกคน ถ้า ให้ทุกคนไปโหลดแอปนี้มาเอ่อ เอฟ แอล Studio นะ เอฟ แอล Studio โหลดมาเลย เพราะว่าโหลดได้โหลดได้นะ ทั้ง Play Store นะ ใน App Store ไม่รู้นะ App Store น่ามีมั้ง Play Store ก็มี App Store น่าจะมีมั้ง ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ใช้ App Store อ่า ราคาอยู่ประมาณ เอ่อ จำไม่ได้อ่ะ ซื้อนานแล้วอ่ะ เป็นแอปที่เสียตังค์นะทุกคน เอฟ แอล Studio Mobile เป็นแอปที่เสียตังค์ หรือใครทำในคอมก็เสียตังค์เหมือนกันนะโปรแกรมนะ ซื้อโปรแกรมมาใช้ แต่นี่ก็ซื้อสดๆเลย โหลดมา โหลดมาแล้วแต่ใช้ไม่เป็น อ๋อ โหลดมาแล้วใช้เป็น โอเค เข้าใจ เข้าใจ อ่ะ โหลดมาแล้ว อ่ะ โหลดมาแล้วก็เข้าใหม่ มา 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 ถ้าทุกคนน่ะ อ่ะ เวลาเข้าแอปปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้ก่อนใช่ไหมทุกคน อ่ะ ขึ้นหน้านี้ แล้วให้ทุกคนนะ เอาเดี๋ยวนี้ ให้ทุกคนนะ ไปกดคำนี้ คำว่า new อ่ะ กดเข้าไป เอา ข้างล่างเนี่ย คือข้างล่างสุดเนี่ยนะ อันแรก อันนี้คือว่างเปล่า อันเนี้ย มันจะ มันจะสร้างให้อัตโนมัติ ว่าจะเอา เสียงอันไหนอะไรยังไง เนี่ย มันจะสร้างให้อัตโนมัติ มันจะแถมมาให้ อันนี้คือเราสร้างกันเอง อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ อ่า name name song เราเปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้ อ่ะ ง่วงนี้ขอเปลี่ยนนี้ก่อน วันนี้ขอเปลี่ยนแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาเป็น เอ่อ ที่ the the follow อ่า the follow แล้วกัน เขียนง่ายดี the follow เอาประมาณสัก อ้าว ประมาณนี้ โอเค ถ้าสมมุติว่าตั้งชื่ออะไรเสร็จแล้ว กดโอเคไปเลย อ่า มันจะขึ้นหน้านี้ ขึ้นหน้านี้ พอขึ้นหน้านี้แล้ว ให้ทุกคนก็ไปที่บวก อ่า มันขึ้นแบบนี้ อ้าว ขึ้นแบบนี้แล้ว แล้ว แล้วทำไงต่ออะพี่ อืม ทำไงต่อเหรอ จะมีอยู่สองแบบ อ่า อันนี้จะเป็นเสียงแบบ อ่า คลาสสิกนะฮะ แบบ ใครเคยเล่นวิดีโอเกมไหม เนี่ย ตัวเนี้ย เสียงแบบนั้นเลย ใครเคยเล่นวิดีโอเกมไหม อ่า ใครเคยเล่นวิดีโอเกมไหม มันจะดังแบบเนี้ย มันใช่เลยนะ เนี่ย ใช่เลย อันนี้เสียงแบกบิดเนาะ อันแรกเนาะ อ่า อันที่สอง อันที่สองคืออะไรพี่ พี่พี่ฮะ พี่ฮะ อันเนี้ย อันที่สองแล้วคืออะไร มันก็เป็นเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่า มันจะสามารถ อันนี้กีตาร์ เสียงกีตาร์ เสียงกลอง ไอ้เสียงกลองพอร์ตมาจากอันเป็นนี้ แล้วก็คีย์บอร์ด อ่า คีย์บอร์ด อันนี้เปลี่ยนได้ใช่ไหม อ่า สักครู่เรา อ่า อ่า สำหรับคนที่แบบ เอ้ย หาเสียงไม่ค่อยเจอแบบไม่รู้ชื่อไฟล์เสียง เราก็สามารถกดย้ำๆที่อันนั้นได้ เนี่ยหรือแบบนี้ก็ได้ เนี่ย วิธีหาเสียง คือกดซ้ำอันเดิมอะ วิธีการหาเสียง แซกโซโฟนก็มี อ่าแล้วขอหาเสียงที่ชอบก่อนแป๊บสักครู่หนึ่ง อันนี้ขลุ่ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมประมาณนั้น อ่าพอสมมุติว่าได้เสียงที่ชอบแล้ว วิธีที่หนึ่งวิธีการกดตัวโน้ตหรือไม่ต้องใช้แบบเนี้ยลากทีละอันทีละอันอย่างเงี้ย เล่นสดได้เลยให้คุณกดกระบาดปรับแล้วกดนี่ลูกศรนี้เนี่ยลูกศรเนี้ย กด แล้วกด record ได้เลยพอกดปุ๊บอ่ะถ้าเรากดตัวโน้ตเมื่อไหร่มันจะเริ่มบันทึกให้อัตโนมัติเลย อ่ะสมมุติ อ่ะ มันจะบันทึกอัตโนมัติเลย อ่ะหรือหรือจะทำแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ก็ค่อยวางทีละโน้ต วางแล้วก็กดค้างอย่างเงี้ย ประมาณนี้อ่าเอาแล้วคุณว่าเอ๊ะพี่พี่เราจะแก้ แล้วเราบันทึกแล้วเราจะแก้ได้ไหมแก้ได้ในนี้อ่ะแบบเสียงไม่ตรงอย่างเงี้ยเราก็ว่ากด ให้กดหนึ่งทีนะอ่ะมันจะขึ้นแบบนี้ ขึ้น copy ดิดเดะแล้วก็อะไรวะอันนี้เขาเรียกว่าลืมชื่อลืมชื่อไปแล้วเคยใช้อยู่ อันนี้ก็เหมือนกันให้อันนี้ก็ลากได้ ปรับขนาดความยาวได้ แบบขนาดความยาว ได้ นะเรามาแก้อีกทีหนึ่งแก้ให้มันตรงจุด แก้แก้แก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆพอแก้เสร็จพอแก้เสร็จแล้วมันก็เสียงมันจะตรงขึ้น อ่าเสียงตรงขึ้นนะอันนี้ตรงแล้วมันจะไม่มีมันไม่มีมันไม่มีเว้นเว้นวรรคเลยนะเวลาทำ อ่ะ พี่ฮะพี่ฮะ อ่ะขั้นต่อไปเลยพี่ฮะพี่ฮะแล้วเสียงบอยเฟนทำไงฮะ เสียงบอยเฟนเหรอให้ทุกคนนะให้ทุกคนนะฮะไปที่ YouTube ครับ ให้ทุกคนไปที่ YouTube นะ พิมพ์ตามนี้เลย พิมพ์ตามนี้เลยนะ จึ๊บ F N อ่า V Voice นะ F N F Voice in L S Studio นี่นะ อันนี้นะ อันนี้นะ นี่ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อ่ะ F F Voice in Mobile อ่า มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็บรรเลงหากันเลยฮะ บรรเลงหากันเลยฮะ นี่ฮะ นี่นี่นี่ อันนี้ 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 คลิปนี้นะ หาให้เจอนะ ถ้าหาไม่เจอ หาไม่เจอก็ หาไม่เจอก็คลิปนี้ ถ้าอยากได้เสียงละครอื่นทำไงฮะ เสียงตัวละครอื่นมันต้อง มันต้อง มันต้องโหลดใน อ่า มัน มันก็มี ก็ F F ไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวขอหาก่อนหน่อย แป๊บนึงน่าจะมีมั้ง F F ไว้ เดี๋ยว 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 G F G F จะหาเจอป่ะมา หาเจอบ่ อ่า มันก็ ก็ลงท้ายไงว่า F N F ไว้ ลงท้ายด้วยตัวละคร มันก็เจอเลย เออบรรเลงหาเลย เอาอันไหน ใช้ได้ทั้ง พี ซี อันนี้นะ ไปหาเลย หาไม่เจอเดี๋ยว กดไว้ อันนี้กดอันนี้ไว้ก่อน กดอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง จากกู กดอันนี้ก่อน เก็บไว้ภายหลัง เพราะว่าจะเอาใช้เสียงก็หาเพิ่งเจอ หาเพิ่งเจอในสตรีมนี่แหละ ทาบิก็จะ ทาบิก็มา ทาบิก็มา ทาบิก็มานะครับทุกคน เออ สงสัยไม่ต้องสมัครแล้วล่ะ <laughs> นี่ เสียงสูงไปหน่อยหนึ่ง เราก็ปรับต่ำก็ได้ นะทุกคน บี เอฟ นะ บี เอฟ ก็มา ลงท้าย ถ้าหาไม่เจอก็ลงท้ายเนี่ย F F V ไว้ แล้วลงท้าย แล้วก็ชื่อตัวละคร แล้วก็พิมพ์ไปอีกว่า in เอฟ แอล Studio Mobile แค่นั้นละจบ เจอแล้ว นะ ที่การทำเพลงง่ายๆ ใครที่ทำยากแบบ พี่ฮะ พี่ฮะ ทำแล้วมันงงอะฮะ ช่องนี้นะฮะ นี่ สอนใช้วิดีโอ สอนใช้ เอฟ แอล Studio และ เอ่อ ทำเพลง Friday Night Funkin' สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะ อันนี้ก็เราก็ไปดูจากเขานี่แหละ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มาทำต่อ สอนต่อ อ่า เราก็ไปหาช่องนี้ได้เลย ถ้าอยาก ถ้าทำยังไม่เป็นเนาะ ก็หาช่องนี้เลย เนาะ ไปหาช่องนี้ได้เลย หาช่องนี้ได้เลยเนาะ เจอถ้าเราคนทำเพลงไม่เป็นจะจะมีการสอนทำเพลงเนาะ มีที่สอนคลิปนะ สอนทำมาม่าหน่อยครับเหรอครับ เหนื่อยใจกับปื้มว่ะ พี่ปื้ม เขาก็ทำอันนี้ก็เขาก็ ไม่ใช่ปื้มนะ เขาก็ทำมอดเหมือนกัน ก็เขาสอนทำอ่าเนี่ยมันจะมีอยู่เนาะ จะมีการสอนใช้ แล้วก็วิธีการทำให้มีหลายๆเสียงอะไรเงี้ยอ่าไป search ดูได้เลยช่องนี้เนาะ อ่าใครไม่เข้าใจอ่าอ่าใครไม่เข้าใจนะสำหรับอ้าวสำหรับคนที่แบบหาเสียงก็หาเจอนะนะแบบ F F ไว้ลงท้ายแล้วชื่อละครแล้วก็พิมพ์ต่อว่า อ่ะลองลองลองคำว่า dad ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ D A D dad อ่ามีนะ มีทุกคนมีมีมี มีหมดอ่ามีมี นี่มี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 โอเคมี เจอแล้วถ้าเดี๋ยวลองหาคนไหนได้เลย S เออสกายเออ S K Y แล้วมัน C K Y S K Y Sky มีไหมเอ่ยอ่ามีครับทุกคนครับ มีครับ แสดงว่ามีกันทุกคนครับ มีทั้งตัวละครทุกตัวละครฮะ อ้าวสำหรับคนที่อ้าวพี่เราจะโหลดยังไง เอาจากอันเนี้ย โหลดยังไงอะพี่ เราจะโหลดสั่งอ่ะสอน สอนโหลดด้วยกันอ่ะ ขึ้นแบบนี้นะ ให้ทุกคนกดตรงนี้ คลิปไหนก็ได้จะมีเหมือนกัน อ่ะปึ๊บ เห็นคำหาให้คำว่า หาให้คำว่า หาคำว่าลิงก์กับ อ่า จะมี มันจะมีสองคำนี่แหละให้ดาวน์โหลดนะนะ มีคำว่าลิงก์กับดาวน์โหลดนี่แหละ ลงท้าย ต่อท้ายจากลิงก์ดาวน์โหลดเนาะ อ่า กดทิ้งที่ลิงก์เลย ทิ้งเลย ที่ลิงก์เลย ส่วนใหญ่ก็จะใช้เว็บนี้ อ่า อัปโหลดไฟล์ลงลงด้วยกันเนาะ คือจะส่วนใหญ่เขาจะเอานี้ อ่า พอขึ้นแบบนี้นะให้กด โหลดเลย ตัวสีฟ้า รอสักครู่ อย่างขึ้นแบบนี้ อะไรขึ้นขึ้นอะไรอันนี้ขึ้นมันต้องกดโหลดโหลดต่อไปนะ กดยกเลิกไปเลย เพราะว่ามันเป็นอันนี้ อ่าข้ออ่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า เออ อ่า ไฟล์ดาวน์โหลดแฝง เอ้ยไม่ใช่สิ โฆษณา โฆษณาแฝง ให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปอย่างนี้ เออ จริง ๆ มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ในไฟล์สกายที่เราพี่โหลดเมื่อกี้นะ สกีไว้อ่ะสกีไว้ก็มา สกีไว้ บิด ตาโล สกีไว้สกีไว้สกีไว้มีไหม Link in the โอ้ไม่อ๋อ โอเค มีแสดงว่ามีกันทุกตัวเนาะอ่า แสดงว่าน่าจะมีกันทุกตัวนะละมั้งนะละมั้งนะทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอ เช็คแป๊บนึงนะ เช็ค stream ตัวเองแป๊บนึงนะ อ่า อยู่สองคน อ่า การทำไว้ อ่า ไว้ อะไร ขออนุญาตโหลดไว้ เอ่อ จี เอฟ ก่อนนะ หาเพิ่งหาเจอ ขออนุญาต ขออนุญาต ผมเล่น Minecraft เพลินไปหน่อย <laughs> เหมือนกันเลย ก็ขออนุญาตโหลดไฟล์ จี เอฟ แป๊บนึง กลับมาเรื่องต่อ แล้วกลับมาก่อน อนุญาตแป๊บนึง โหลดไฟล์แป๊บนึง โอเค มันขึ้นว่าไฟล์อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค ชื่อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เป็นสกาย เอ็ม พี สาม อ๋อ บาง อ่า ทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่า อ้าว พี่ ถ้ามันไม่ใช่ไฟล์นั้นน่ะ บางทีมันจะใช้เสียงเดียวใน ใช้กันทุกโน้ตไง เออ เสียงเดียวคือ เอ็ม พี สาม ไปเลย อย่างงี้ ลงท้ายด้วย บี วี พี เนี่ย บี วี พี เนี่ยนะ ก็เรียกอะไรวะ ลืมชื่อ เรียกไฟล์อะไรนี่แหละ ลืมชื่อ แล้วลงท้ายเนี่ยมันก็มีหลายเสียง แต่ว่ากับจำกัด แต่นี่ถ้า เอ็ม พี สาม ก็ไม่จำกัด ไม่จำกัดเลยว่าจะเอาเสียงไหน อ่ะ จะสอนแบบใช้แบบนี้เนาะ ใช้แบบนี้กับใช้ไฟล์ เอ็ม พี สาม ยังไง จะขออนุญาต อ่ะ พอโหลดเสร็จปุ๊บ ไปแฟ้มส่วนตัวเลยทุกคน ของแต่ละเครื่อง หรือจะโหลดแอปมันได้เหมือนกัน อ่ะ ให้ทุกคนไปเลื่อนไปเลื่อน เลื่อนไปที่คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็หาไฟล์ที่เราโหลดไว้นะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรเอ่ย อ่า สกายแล้วกัน S K S K Y S K Y สักครู่ สักครู่ S อืม S K Y ปึ๊บ วาง รอ รอ โอเค ขึ้นแล้ว สกาย แล้วกดไฟล์ที่เราโหลดมานะ แล้วกดคำว่า copy หรือ cut ก็ได้ จะว่าอย่างนี้ขอ cut แล้วกัน แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดนะ แล้วแต่ถนัดก็ได้ copy ก็ได้ cut ก็ได้ cut คือย่า คือย้ายเลยอะ อ่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้ว พอเราคัดลอกหรือ cut แล้ว เราก็หาไฟล์นี้ครับ หาไฟล์ว่า F F L M user file นี่ อ่ะ กดเข้าไป เราจะหาอะไร เอ็ม พี สาม นะ ถ้าเป็นไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม ให้กด ให้ไปวางใน My Track แล้วกัน เพราะมันจะหาง่าย โอเค จากนั้นพอถึง My Track แล้วใช่ไหมทุกคน อ่า พอถึง My Track แล้วใช่ไหม อ่า เสร็จแล้ว ถ้าอยากพอร์ตอีก พอร์ตอีกอย่างหนึ่งนะ จะเอาอีกอย่างหนึ่งนะ ลงอีกนะ ลง Unifer เอ่อ User User File เอฟ แอล Studio นะ อีกแบบหนึ่งนะ จะขอ I R T I R N แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะก่อนนะ ทำไม อ่ะ เจอละ นะ ถ้า ถ้าไฟล์แบบนี้ ถ้าไฟล์อีกแบบหนึ่งก็ให้ไป ถ้าขึ้นคนละแบบนะ ไฟล์ที่กำลังย้ายนะ โอ้ย พูดมาหมดแล้ว สับสน อ่ะ เราขึ้นไฟล์ อ่า ไฟล์อะไรนะ ลืมแล้ว ก็ไอ้กดตัวนี้เนาะ ปึ๊บ ปั๊บ กดวาง ขอไฟล์ เอ่อ V เอ B ป่ะ B B V P E ไฟล์ B V P อ่านงานสกุลไฟล์ไม่ออก นะ แต่ไฟล์แบบนี้นะ ให้วางในนี้ my อะไรนี่เนี่ย เออ ถ้าไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้ my track เนี่ย โอเค มาลองทดสอบกันเลยมา ว่ามันจะ work ไหม อ่า มันจะ work ไหมทุกคน มันจะ work ไหม อ่า มันจะ work ไหมนะ โอเค ขึ้นมาแล้ว ถ้าเราหายังไม่เจอ เราให้ปิดแอปเปิดใหม่ นะ แบบหาไม่เจอให้ปิดแอปเปิดใหม่ ถ้าหาไม่เจอนะ ถ้าหาไม่เจอก็ปิดแอปเปิดใหม่ Hello Hello my friend อ่า ถ้าหาไม่เจอนะ ถ้าหาไม่เจอก็ปิดแอปเปิดใหม่ อ่า แล้วก็กดตัวนี้นะทุกคน กดตัวนี้ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวขอดูเช็คก่อนนะ โอเค ให้กดตอนนั้นนะ กดตัวเมื่อกี้แล้วนะทุกคน อ่า เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย ลวน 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ให้กดบวก ไม่ โอเค คนไทยนี่นะ ทำไมต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษตัวเลย อ่า ไปที่บวกนะทุกคน มันจะกดตัวนี้สอง อันที่สอง อ่า เราจะเห็นคำว่า my file แล้วจากนั้นไปหาไฟล์ที่เราเอาไว้นะ สมมติไฟล์ girlfriend เราไฟล์เอาไว้วันนี้ อ่า girlfriend อ่า โอเค โอเค ใช้ได้ ห้า สี่ห้าเนาะ สี่ห้า โอเค ใช้ได้ปกติ อ้าว แล้วจะไฟล์ เอ็ม พี สาม มาพี่ ไฟล์ เอ็ม พี สาม มันก็เหมือนกัน กดตัวนี้ กด my file แล้วก็ my track ก็ต้อง my file แล้วก็ไปที่ my track อ่า แล้วก็หาไฟล์ที่เราโหลดไว้ อ่า sky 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 อืม อ่า มันก็ใช่ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวขอทดสอบด้วยเพลงนี้แล้วกัน อ่า เพลงอะไรดี อ่า โรสแล้วกันนะ ขอทดสอบเสียงโดยเสียงอันนี้โดยเพลงว่าโรสแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟล์เบลล่าแป๊บ เออไฟล์นี้แป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นสกายแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นเสียงสกาย สกาย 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 นี่ขอเป็นเสียงเอ่อ